สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตี๋คลองวัวครับ วันนี้ผมนำมาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ หรือหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เป็นพระขุนแผนทรงพลใหญ่ เป็นรุ่นแรกครับของท่าน เอามาให้เพื่อนๆชมกัน ผมขออนุญาตไม่พูดถึงพิมพ์ไม่พูดถึงพิมพ์ทรงนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพิมพ์ทรง ผมเน้นทางธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าว่ากัน ขอให้เพื่อนๆลองดูกันไป เพลินๆ แล้วก็ ดูธรรมชาติผิวพระ อายุพระขนาดนี้ ปีนี้ ปีหนึ่งห้านี้ แล้วก็ วัสดุ มวลสารที่ใช้ทำ นะครับ แล้วก็คราบน้ำว่าน แล้วก็มีส่วนผสมของสีผึ้งของหลวงพ่อทาบวัดกระโดดขึ้นผึ้งนะครับ แล้วก็ธรรมชาติต่างๆ มีรอยตัวกินพระเจาะบ้าง แล้วก็ รอยยุบ รอยแยก รอยย่นของพระ รอยฝังตะกรุด ลักษณะการฝังตะกรุดเป็นยังไง ความคมชัด แล้วก็ตำหนิต่างๆนี้ เพื่อนๆบางท่านที่รู้ก็อาศัยชม เวลาที่ผมฉายภาพให้ดูตรงบริเวณนั้นแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นจริง เรื่องพิมพ์ทรง แต่พระของหลวงปู่ทิม ถ้าหากเรามีความเข้าใจแล้ว ความเข้าใจหมายถึงเข้าใจในธรรมชาติ เข้าใจในลักษณะของการสร้างนะครับ ซึ่งมีหลายบอกหลายหลายคนสร้างนะครับว่า ควรจะใช้ วัสดุ แบบไหนที่มาเป็น มวลสารในการสร้างนะครับ ลักษณะของวัสดุนั้นเมื่อมากดพิมพ์แล้วผสมผสานกันแล้วจะเป็นอย่างไร ทองบอลจะเป็นอย่างไร ที่แน่ๆนะครับ พระของหลวงปู่ทิมท่าน น้อยที่มาพบเจอในท้องตลาด ทำให้ เราได้ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอเนี่ยจะเป็นพระที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็ลองนึกดูนะครับว่าเราเอา พระที่ในท้องตลาดมา เปรียบเทียบกับพระที่ผมลงไว้ จะเห็นความแตกต่าง คือทองบอลไม่ไม่จมลงในเนื้อพระแบบผม แล้วก็ มิติต่างๆอาจจะไม่ได้แบบนี้ เนื้อหา ธรรมชาติรอยยุบรอยย่นรอยแยกของพระนะครับ นะครับ อาจจะไม่ได้อย่างนี้ ไม่เหมือนกันต่างแตกต่างแล้วเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับไว้เป็นแนวทางศึกษา อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมไม่มีความรู้ ในในด้านพระของหลวงปู่ท่านเลยก็เลยไม่บังอาจมายกเมฆนะครับ ผมเกรงจะทำให้เพื่อนๆไม่ถูกใจแล้วก็ ที่สำคัญ จะหลงทางกันไปทั้งหมดนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆ ทีนี้ ผมจะพาเพื่อนๆดูทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ ผมจะไม่รบกวนเพื่อนๆมากนะครับ ในการชมพระนะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจชมกันให้ดีดูกันพิจารณากันให้ดีๆนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเพิ่งจะได้องค์นี้มาก็ยังนั่งพิจารณาส่องอยู่ทุกวัน แต่ดูแล้วผมชอบครับส่วนตัวผมชอบ ผมก็ไม่รู้นะ รายได้มาไม่แพงนะฮะ นะครับ เรื่องตำหนิต่างๆอะไรผมไม่ค่อยเก่งจริง แต่ว่าดูธรรมชาติดูความคมชัด แล้วก็ดูตัวอย่างจากในคลิปวิดีโอใน YouTube ขององค์อื่นๆที่บรรดาท่านอื่นๆเขาลงไว้ครับ ก็พอมีกำลังใจขึ้นบ้างว่าองค์นี้ น่าจะเป็นพระของหลวงปู่ท่านจริงๆนะครับ ยังไงก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะพยายามพัฒนาเรื่องเสียง แล้วก็เรื่องการนำเสนอให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ ผมเป็นคนบ้านนอกครับ บางทีอาจจะทำอะไรคำพูดคำจาจะไม่ไม่เหมือน คือว่ายังไงอะไม่เหมือนกับ คนที่จะมาบรรยายอะไรให้